ฉันคือความอ่อนไหวถึงไม่ยอมอภัยคนอย่างฉัน เอาเธอได้ทำได้แล้วจากความสำคัญ ที่ได้มาชั่วข้ามคืนอภัยในยามไม่ใช่เรื่องจริงสักนิด Oh, oh เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันคือความอ่อนว่าอ่อนไหวเธอจึงได้อดทนและยังไม่ทิ้งความคนอย่างฉัน
ครับผมของผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ผมพลณวัฒน์นะครับ รับบทเป็นเมคาหรือว่าเมฆนะครับ ในเรื่อง Ghost News ผีฮาคนเฮครับผม
ค่ะเขาเป็นใครคะเมฆ
เป็นเด็กวัดอย่างที่อย่างที่ทุกคนได้ฟังไปก็คือผมเป็นเด็กวัด
ค่ะ
แล้วก็มี character ที่ค่อนข้างที่จะแบบกวนๆแล้วก็เป็นคนที่อยากจะจีบ
อ่า
อยากจะจีบลูกสาวกำนันให้ได้
เล่นของสูงไงเขาเป็นลูกสาวกำนันน่ะ
ใช่ เราเป็นเด็กวัดเราแบบอุ้ยรู้สึกว่าเราเราอยากคู่ควรกับดอกฟ้านิดหนึ่งเหมือนเราเอออะไรแบบนี้ใช่
นี่ อุ้ยกล้าเรียกตัวเองว่าหมาวัดเนาะหน้าอย่างเงี้ยดูสิอ่ะน้องขวัญข้าวล่ะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขวัญข้าวนภัสนันนะคะ รับบทเป็นข้าวหอมลูกสาวกำนันหมูค่ะ
อ่า character เขาเป็นคนยังไงคะขวัญข้าว
ก็สำหรับข้าวหอมนะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบกล้าแสดงออกมีความมั่นใจค่ะ แล้วก็ไม่กลัวคนค่ะ มีความแบบแก่น
อืมซึ่งดูแล้วปกติที่เราได้เคยใกล้ชิดกับน้องขวัญข้าวมา คือน้องขวัญข้าวจะเป็นน่ารักน่ารักจะเป็นสวยๆสมวัยอะไรอย่างนี้ การรับบทนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ เพราะมันเป็นต้องบอกก่อนว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของน้องขวัญข้าว และที่เห็นอยู่นี้อายุ 15 ปีค่ะ ขอบคุณแซกมากเลยถ้าไม่มีแซกมันจะเงียบไปเลยนะเนี่ย อ่าเป็นยังไงบ้างคะน้องขวัญข้าว
ๆค่ะ ก็มันก็จะมีความท้าทายของมันอยู่นะคะ ก็จะมีความยากง่ายของมัน แล้วหนูก็รู้สึกว่ามันสนุกนะคะ ที่ได้มาแบบได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงหลาย ๆ ท่านค่ะ ที่แบบคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืมอ่ะทีนี้พลบ้าง พลนี่ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพลณวัฒน์เหมือนกัน
ใช่
หลังจากที่เราเห็นเขาในละครมาเยอะรับมาหลายบทบาทแล้วอย่างที่บอกว่าคนรวยเขาก็เล่นมาเยอะแล้ว แต่เรื่องนี้การมาเป็นเด็กวัด อะไรทำให้ตัดสินใจรับเล่นภาพยนตร์ครั้งแรกค่ะ
เนื่องจากเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับ แล้วก็พลิก character จากละครที่รับบทแต่คนรวยๆนะครับ อันนี้มาเป็นเด็กวัดก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ตัดสินใจรับเล่นนะครับสองก็คืออาได้ร่วมงานกับหลาย
ค่ะ
ๆ คนดาราตลกที่มีชื่อเสียงมากมายพี่โน้ตแบบนี้นะครับผมที่เวลาผมเข้าฉากด้วยนี่คือผมหลุดตลอดเลยนะครับ
ค่ะ พี่โน้ตอย่างนี้นะ เอออาเมาอย่างนี้นะ อืม
ก็อยากจะเก็บประสบการณ์ดีๆ แบบนี้คือแบบเป็นอะไรที่แบบหายากมากๆนะครับ
แปลว่าดีใช่ไหม
ดีครับดี
เรียกว่ามาฝึกสมาธิกับอโนต
ใช่ ใช่ครับแล้วก็เจอกับเพื่อนๆอีกหลายคนในในวงการที่แบบไม่ใช่แค่วงการในละครที่ผมเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้เจอกับ
ค่ะ อืม
TikTok หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าคนที่แบบมีชื่อเสียงมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะนักร้องภาพยนตร์เรานักร้องเยอะมาก
ใช่ นักร้องด้วยร้องดีร้องเพราะ
ค่ะ เออ เมื่อกี้ถามหน่อยใน trailer เห็นตัวอย่างตอนเล่นกับอโนตคือคลุกวงในกับอโนตเยอะมาก คือมากกว่าในตัวอย่างที่เห็นอีกนะคะ จะบอกเลย
ใช่ครับจริงๆคือจริง ๆ เราก็กับอโนตนี่คือแบบผมแบบ
เกรงไหม
ค่อนข้างเกรงอยู่เหมือนกันนะที่จะเล่นแบบนั้นนะแล้วคือแบบพี่ไว้ก็เลยบอกว่าเล่นไปเลยเล่นไปเลย
ค่ะ
ผมก็จัดเต็มเต็มที่เลย
จัดเต็มระดับไหนเบอร์ไหนคะ
โอ้โหเต็มสิบเลยครับผม โอ้โหเนี่ย
ช้อนเลยใช่ไหม
อโนตยังเสียวอยู่เลยครับเนี่ยตอนเนี้ย
มันมัน คือถ้าพูดไม่ได้ทำท่าก็ได้ค่ะ
อืม
อย่างนี้เลยช้อนแล้วก็
ใช่
เลยใช่ไหมคะอ่าใครที่ไม่เคยเห็นพลในบทบาทแบบนี้ในละครในภาพยนตร์ได้ดูแน่อ่ะส่วนน้องขวัญข้าวอีกอย่างหนึ่งความสามารถของน้องเนี่ยต้องบอกว่าน้องอะเริ่มมาจากการเป็นนักร้องมาก่อน
ใช่ครับ ใช่
ทีนี้พอต้องมาเป็นนักแสดงแตกต่างกันแน่นอน
ค่ะ
มันต้องยังไงมันต้องปรับตัวยังไงบ้างคะ
ก็ความแตกต่างของความเป็นนักแสดงนะคะ คือการเป็นนักแสดงค่ะ ก็ต้องไปสวมบทบาทเป็นตัวละครนะคะ แล้วก็จะต้องแบบลดความเป็นตัวเอง เพื่อที่จะให้มันสมจริงกับการเป็นตัวละครค่ะ แต่ส่วนเรื่องอ่าเป็นนักร้องหรือเป็นศิลปินนะคะ ก็ต้องโชว์ความเป็นตัวเองนะคะต้อง
ค่ะ
สร้างอ่าต้องสื่อความเป็นตัวเองเข้าไปในผลงานเพลงของเราค่ะ ให้คนอื่นได้ฟังกันค่ะ
อืมอ่ะแล้วเวลาเล่นกับพี่พลเป็นไงบ้าง ฉากแรกเลยเล่าฉากแรกดีกว่า ฉากแรกวันแรกที่เข้าฉากกับพี่พลเป็นยังไงจำได้ไหมคะ
จำได้
เสียงสูงเสียงสูงมาก
เสียงสูงเลยนะ จำได้
มันก็มันก็มีหลายฉากอะเนาะเออแต่ว่าตอนนั้นอะบางทุกคนอะอาจจะแบบเห็นหนูแบบไม่ตื่นเต้นใช่ไหมหน้าหนูแบบนิ่งมากแต่ว่าจริงๆอะหนูตื่นเต้นมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าแบบพี่พล
พลนวัตนะพลนวัตนะ
พี่พล
อืม เป็นฉากแบบไหนคะ ฉากแรก
เป็นฉากไอ้นี่ว่าฉากโรแมนติกป่ะโชว์ความเป็นตัวเองอะค่ะต้อง
ค่ะ
สร้างเอ่อต้องสื่อความเป็นตัวเองเข้าไปในผลงานเพลงของเราอะค่ะ ให้คนอื่นได้ฟังกันค่ะ
อืม อ่ะแล้วเวลาเล่นกับพี่พลเป็นไงบ้าง ฉากแรกเลยเล่าฉากแรกดีกว่า ฉากแรกวันแรกที่เข้าฉากกับพี่พลเป็นยังไงจำได้ไหมคะ
จำได้
เสียงสูงเสียงสูงมาก
เสียงสูงเลยนะ จำได้
มันก็มันก็มีหลายฉากอะเนาะเออแต่ว่าตอนนั้นอะบางทุกคนอะอาจจะแบบเห็นหนูแบบไม่ตื่นเต้นใช่ไหมหน้าหนูแบบนิ่งมาก
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆอะหนูตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าแบบพี่พล
พลนวัตนะ
พี่พล
พลนวัตนะ อืม เป็นฉากแบบไหนคะ ฉากแรก
เป็นฉากไอ้นี่ว่าฉากโรแมนติกป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
พี่วัดก็โหด พี่ไม่ใช่ พี่ไว้ก็โหดไปนะคะ ฉากแรกที่เขาเข้ากันให้ให้ฉากโรแมนติกเลยนะคะ
ฉากงอนด้วยงอน
ชักงอน
งอน
แล้วผมก็เหมือนจะง้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เป็นยังไงคะ เจอน้องขวัญข้าวครั้งแรก
น้องก็ผมรู้ว่าน้องเกรงอยู่ผมก็พยายามที่จะแบบเล่นกับน้องอะไรเงี้ยเพื่อที่จะละลายพฤติกรรมน้องอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ก็ผ่านไปด้วยดี
ด้วยดีครับ
เฮ้ย เราพูดเองไม่ได้ เราต้องถามผู้กำกับ เป็นยังไงคะ
เอ้า
เคมีของทั้งคู่เขาเป็นยังไงบ้าง
ก็น้องพลนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็ซูเปอร์
ค่ะเพราะว่าอะไรคะทำไมต้องพูดถึง
ซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วนะครับ
อ่า
ได้น้องพลมาเล่นก็ก็ดีใจนะครับ แล้วก็คู่กับน้องขวัญข้าว ก็เด็กคนนี้เห็นมาก่อนว่าเขามีพรสวรรค์นะครับ เพราะว่าเพราะว่าไม่ว่าจะเรียนการแสดงอะไรทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
ก็เห็นว่าเขาเล่นได้แน่นอน แต่ฉากแรกดูแล้วก็ไม่ไม่ประมาทเลยดูในมอนิเตอร์นะครับก็ก็
ค่ะ แต่ในในความจริงคือยังไงคะหัวใจ
รู้สึก ก็บอกเองเมื่อกี้ ตื่นเต้น แต่ว่าดูแล้วเขาเขาแบบนิ่งมาก แล้วเห็นว่าเด็กคนนี้อายุสิบสิบสี่ตอนนั้นนะครับ
ค่ะ ตอนนั้นที่ถ่ายทำสิบสี่
โอ้โห เยี่ยมแล้วก็บอกอะไรนิดหน่อยทำได้หมดก็เลยโล่งใจนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ก็ทั้งเรื่องก็เล่นดีไม่ว่าจะเป็นดราม่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ก็ฝากดาวดวงน้อยๆเนี่ยตามตามพี่พลไปในวงการภาพยนตร์นะ
ค่ะ อ่า
เขาฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยครับครับผม
ค่ะ น้องขวัญข้าวนะคะ โอเคมีผู้กำกับให้ผ่านเลย
ให้ผ่านเลยครับ
ค่ะ
ให้ผ่านเลย
ความตื่นเต้นอะไร เก็บได้ดีมาก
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 เก็บมิดเลยครับ
เอาละค่ะ นี่คือแค่พระนางของเราเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกค่ะ Ghost New ผีฮาคนเฮของเรา นักแสดงเยอะมาก มีทั้งโอ้โหรุ่น ปรมาจารย์ มีนักแสดงตลก มีนักร้อง มีดาว TikTok นะคะ ถ้าอย่างที่ได้รับทีละท่านกันเลยดีกว่าค่ะเอาเริ่มจากน้องเน็กเลย เดี๋ยวนั่งให้เดี๋ยวเงามันบังหน้า นี่
ชิบหายแล้ว คือ
รับบทเป็นใครชื่ออะไร
ผมไลน์ไปถามผู้จัดการ
คุณจำได้หรือเปล่าว่าคุณเล่นเป็นใครฮะ
นี่แหละคือปัญหาใหญ่เลย <laughs> คือมันถ่ายมานานมากนะครับผมชื่ออะไรนะ
เขาบอกว่าอาคี
อ๋อพระเอกจำได้ดิเพราะว่าพระเอกเกลียดผมมากเลยในเรื่อง
อ่าในเรื่อง
ผมชื่ออาคีครับผม
อัคคีเป็นใครคะอัคคีเป็นใคร
อาคีเป็นคนหนึ่งที่แอบชอบนางเอกนะครับผมแต่วาสนาไม่ถึงเพราะว่าพระเอกแม่งหน้าตาดีเกินไป
อ่า อ่า เป็นศัตรูคุณคุณกล้าเป็นศัตรูหัวใจกับพลณวัฒน์เราต้องมีดีอะไรสักอย่างแหละเดี๋ยวต้องไปดูว่าเรามีดีอะไรในภาพยนตร์ character เราเป็นคนยังไงคะ
ครับ ใช่ครับ character ก็เป็นเป็นคนที่ไม่ได้แตกต่างจากตัวจริงมากนะครับผมก็คือผมก็เป็นคนกวนตีนกวนตีนแบบนี้แหละครับ
อ่า
ครับ
อืม อ่ะ งั้นไปที่โตโต้เดี๋ยวถามเล็กๆน้อยๆกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกรายละเอียดอ่ะโตโต้ค่ะรับบทเป็นใครคะ
ครับผม สวัสดีครับผมโตโต้ธนเดชนะครับผมรับบทเป็นต้นขาครับ
ต้นข่า
เป็นลูกพ่อกำนันครับ
อยากกินต้มข่าไก่ขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ ต้นขาแล้วบทเป็นลูกของพ่อกำนัน
ใช่เป็นพี่ชายของนางเอกครับผม
อ่า เป็นพี่ชายเป็น character เขาเป็นคนยังไงคะ
ก็เป็นหัวโจกแหละ เป็น feel แบบว่าจิ๊กโก๋ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเออเป็นแบบว่าไม่กลัวใครอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็สู้ใครไม่ได้เลยนะ
อ่า อ่า อ่า
เป็น feel นั้น
ประมาณนั้นต้นขาก็เป็นจิ๊กโก๋ต่างจังหวัดลูกชายพ่อกำนันผู้ทรงอิทธิพล
ครับ ถูกครับถูกต้อง
อ่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตข้ามคนกับน้องขวัญข้าวไปเพราะทราบแล้ว ไปทางพ่อกำนันเลยค่ะพี่โน้ตค่ะ
ครับผมก็เป็นกำนันหมู
ค่ะ
ซึ่งเมียตายแล้วก็หวงลูกสาวแล้วก็รักลูกสาวมากหวงหวงที่สุด
ค่ะ
ถ้ารู้ว่า ไอเด็กวัดมันจะมาจีบเลยนะ
ค่ะ
ก็หวงอะแต่ว่าตัวเองก็ยังมีน้องเมียที่สวย
อ่า
เราหวงลูกสาว แต่เราก็จ้องจะฟาดน้องเมีย
ก็เราเจ้าชู้อะแล้วก็เลยห่วงลูกสาวใช่ไหมคะ
ผมเล่นเนียนมากเรื่องเจ้าชู้
มันยากไหมคะ มันยากไหมคะ
โอ้โห ไม่ต้องฝืนเลยพุ่มกับสั่งปุ๊บเนี่ยผมกระหน่ำเลยมินตรา
กระหน่ำทำอะไรคะ
ก็ก็ถามมินตราเขาดูดิจะให้ไปดูในหนัง ว่ามินตราเจอผมกระหน่ำอะไร
อ่า
ไอ้แซกยังต้องมาร้องไห้เพราะกำนันหมูเลย
เอาสิ ไม่ธรรมดาสำหรับกำนันหมู
เออ ยิ่งซีนผมเต้นออกกำลังกายกับมินตรานะ อือหือ
ที่เห็นใน trailer ใช่ไหมคะ
บึ้มไม่คุณนะ
อะไรบึ้มคะ อะไรบึ้มคะ
จะตายฮะพุงบึ้มเลย
อืม
ไอ้พุ่มกลับมันก็ซาดิสไอ้ซีนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
ซีนที่เล่นกับพลเนี่ย ผม
บึ้มกว่าอีกเหรอคะ
โอ้โหเขานัดลูกสาวผม
อ่า
ผมรู้ว่าดูในไลน์เจออ้าวไอ้นี่นัดลูกสาวต้องเจอกูก็แต่งเป็นผู้หญิงไป โอ้โหและไอ้นี่มันเป็นพระเอกที่มันล้วงจริงล้วงจัง
อ้าว พระเอกเขาต้องลุกเล่นจริง
แล้วบอกว่าประมาตื่นเต้นนะเข้ากับอโนตนี่นู่นนั่นนู่นนั่นนู่นนี่ พอพุ่มกับสั่ง action ปุ๊บโอ้โห มันป้าบแล้วมันล้วงทางก้น นิ้วยาว เลยก้น
ไปที่ไหนคะ
กระท้อนห่อสิอีหนู ต้องไปดูนี่ซีนนี้ต้องไปดูในหนัง
โอ้
ผมว่าซีนที่ผมกับออกกำลังกายกับมินตรา ผมว่ามันสุดๆของผมเลยนะ
ค่ะ
ซีนนี้สุดๆกว่า
กระท้อนห่อ
โอ้โห หลวงฤทธิ์นี่กระพือเลยครับ ไม่ใช่ฤทธิ์ที่ดงนะฤทธิ์ที่ดวงครับ
ลุก เออ เรียกว่าเป็นความทุ่มเทของอาโนตในการเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้อีกอย่างหนึ่ง
อืม จริง ๆ นะการเล่นหนังของตลกเนี่ย ผมต้องขอบคุณสร้างหนังโปรดักชันด้วย และขอบคุณไว้พุ่มกับด้วย บางคนเขาเอาเอาเอาตลกอย่างรุ่นผมเนี่ย ผมเล่นหนังเล่นละครมาเยอะไหนๆเอาไปเล่น
ค่ะ
ให้เรามีความสำคัญกับเรื่อง
อ่า
หน่อย
ค่ะ
ดีกว่าจะไปยืนรดน้ำต้นไม้ เสียงบีบแต่แป๊ดๆคุณผู้ชายมาแล้วแล้วเดินไปเปิดรั้ว
อ่า
แล้วยกกระเป๋าคุณผู้ชายแล้วก็ไปจีบแม่ครัวในครัวแค่นั้นน่ะ
ค่ะ แต่เรื่องนี้ได้จีบน้องเมียด้วย
หมดละ โอ้โห
มีความสำคัญไปอีก
ยิ้มไม่มีตายิ้ม
ค่ะ
แล้วผมไม่เคยไม่เคยได้ใกล้ชิดกันกับมินตราแต่รู้จักเธอมานาน
ค่ะ
ยิ่งมีซีนที่ต้องเล่นยั่วเล่นยั่วไอ้แซกอะผมจับมือเขาที่ผมมือสั่นเลยนะ
อ่า ค่ะ เป็นเพราะ
ขอให้เป็นจริงหน่อยเถอะวะ
ไม่ได้ว่า คือชั้นนี้จะถามว่าตื่นเต้นเหรอ ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก
แทนที่เด็กจะประมาทเราแล้วยิ่งเล่นกับขวัญข้าวนะ เป็นลูกสาวเนี่ย
ค่ะ
มันมีซีนที่ลูกสาวเริ่มรู้ว่า พ่อเนี่ยจะมีแฟนใหม่หรือ
อ่า
ลูกสาวเข้ามาพูดแบบคิดถึงแม่ไหมอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น แล้วลูกสาวต้องร้องไห้แล้ว จริง ๆ ผมแค่ปลอบลูกสาวอะ
ค่ะ
ผมดันร้องไห้เยอะกว่าลูกสาวอีกพอพอผู้กำกับสั่งคัดผู้กำกับไอ้เจ้าไว้บอกกับไอ้เจ้าไว้บอก
อืม
รู้สึกว่าพี่จะร้องไห้มากกว่าลูกสาวอีกแล้วคือผมเป็นคนเซนซิทีฟเรื่องแบบนี้ฮะ
ครอบครัวใช่ไหมคะ
ครับผมคือผมเป็นคนที่รักลูกสาว
ค่ะ
รักหลานสาวมากสมายนี่เขาก็รักเจ้าพลมากเลยก็ก็
นี่ก็ตามคุณปู่ไปทุกที่เลย ถ้าถ่ายในวงในวัดก็ไปนะลูกสมัยเนาะ
ไปแล้วก็แล้วก็นี่จริงๆฮะในซีนนั้นน่ะ คือผมกอดขวัญข้าวเนี่ยเขาคือลูกสาวผมจริงๆอะดังนั้น feel มันจึงมา
เออ
ผมอยากให้ดูซีนนี้นอกจากตลกแล้วมันจะมี
ค่ะ
feel ที่ว่ามันมันจะสอนคนเราว่า เมื่อตัวเองเป็นม่ายเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะมีคนอื่นได้อะแต่มันมีลูกสาวคนเดียวที่น่าห่วง แล้วซีนนี้โอ้ขวัญข้าวหนูเล่นดีมากเลยลูก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องที่สองบอกพ่อเอาลุงมาเล่นอีกนะลูกนะ
อ่ะทีนี้อยากรู้เลยว่าตกลงกำนันหมูเขาจะได้มีแฟนใหม่หรือเปล่าคะมินตรา เออเอาลองถามมินตราดูเรื่องนี้รับบทเป็นใครยังไงคะ
สวัสดีค่ะมินตราธิรานะคะ ในเรื่อง
จ้าที่รักจ๋าจ้า
แน่ๆอันอันอันนี้ชีวิตจริงแล้วค่ะ
น้องเมีย น้องเมีย
ในเรื่องรับบทเป็นกระเพรานะคะก็จริง
ค่ะ
ๆ ในเรื่องมีหลายเขาเรียกหลายศักดิ์มาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป็นแฟนของผีในเรื่องนะคะ เป็นแฟนของพี่แซคนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นน้องเมียของลุงโน้ตนะคะ
ทางสร้างหนังโปรดักชั่นนะครับ ขอบคุณพี่ไหวด้วยนะครับ ผมที่ให้โอกาส
รู้อยู่เนี่ยเราอ่ะ
ครับผมในฐานะผมเป็นลูกผู้สร้างนะครับ ผมก็
ฮะ
ครับ
ลูก ลูกจ้างเนี่ยควาย
เออ
ฮะ
พูดให้หมด พูดกันไม่หมดไอ้นี่
ใช่ครับลูกจ้างครับ ครับผมก็ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับรับบทเป็นโรเบิร์ตครับ ผมเป็นเด็กวัดครับ
ชื่ออะไรนะคะ
โรเบิร์ตครับ
โรเบิร์ต
ใช่ครับ
ก็ไม่น่ามีชีวิตอยู่แล้วล่ะชื่อ
เป็นเด็กกำพร้าครับ แล้วก็มาอยู่วัดกับหลวงพ่อฮะหลวงพ่อเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแฝดกับคุณเมฆด้วยฮะ
เป็นแฝด
ครับผม
แฝดอะไรที่เหมือนกันคะ
แฝดคนละฝาเนี่ยนะฮะครับผม
อืม
พูดยังไม่จบครับ ก็เอ่อมีความรักฮะรักกับน้องมิตา แต่ว่าความรักก็ไม่สมหวังครับผม เพราะว่าเรามีอุปสรรคหลายอย่างนะครับ ทั้งคุณพี่กำนันชื่นใจไหมจ้าพี่กำนัน
เอ้ยสุดๆ เรื่องนี้สุดๆ เล่นคู่กับมินตานี่พอรู้ว่าเอ้ยต้องมีมินตาผมไม่เอาค่าตัวเลยนะ
จริงเหรอคะ
จริง ผมไม่เอาค่าตัวเลย แต่แต่เมียมันเอาเมียมันรับไปหมดแล้ว
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ครับผมก็อ่าชอบกับมินตาแต่ก็ไม่สมหวังครับ เพราะว่า เหมือนเรารู้แบบว่าเฮ้ยมินตาอ่ากะเพราเขาแอบนอกใจเราหรือเปล่า เราก็ไปกินเหล้าครับ ผมแล้วก็ส่งอุบัติเหตุ
เฮ้ยอย่าเล่าหมด
ครับผม
ใช่เพราะว่าคุณน่ะเป็นตัวต้นเรื่องเลย ถ้าไม่มีคุณก็จะไม่มีเรื่องที่เกิดมาเป็น Ghost News ผีฮาคนเฮ
อืม
ใช่ครับ ผมก็เป็นเรื่องแรกที่ได้มีโอกาสเล่นเป็นผีนะฮะตอนนี้ก็บางครั้งส่องกระจกวันนี้ฮะช่วงนี้ส่องกระจกเอาพระประคองตลอดเลยฮะ
อ่า ตกใจตัวเอง
ตกใจ ตกใจตัวเองฮะครับผม
เออในเรื่องอย่างที่บอกว่าเป็นหนังผีมันก็ต้องมีแบบว่าแต่งเอฟฟงเอฟเฟกต์ก็เป็นหนึ่งคนที่ต้องแต่งเอฟเฟกต์
ก็คือเอาจริง ๆ แล้วมีวันเดียวนะที่ไม่ได้แบบว่าแต่งเป็นผีนอกนั้นแต่งเป็นผีหมดเลยฮะ
เฮ้ยจริง
ไม่รู้ว่ากี่คิวใช่ฮะ
แล้วก็ถ่ายในวัด
ใช่ถ่ายในวัดด้วยครับ
อ่า
ผมก็ใช้เวลานานพอสมควรสำหรับกว่าจะ makeup กว่าจะแต่งนู่นนี่นั่นเสร็จน่าจะเป็นชั่วโมงฮะ
ค่ะ อะไรไม่เท่าตอนล้างอาหารตอนล้าง
เอาจริง ๆ นะ ตอนล้างผมไม่ค่อยได้ล้างครับผมก็ล้างที่บ้าน เวลาที่จอดปั๊มอ่าจอดปั๊มน้ำมันนะเติมน้ำมันนะผมก็จะแอบลงไป
ค่ะ
แกล้งคนอื่น
อ่าครับ พอเปิดกระจกออกมาเขาก็เด็กปั๊มจะมาถามใช่ไหมเรา
ค่ะ
ค่อยๆโผล่ขึ้น เด็กปั๊มตกใจ
สนุกเขาล่ะ
ครับผม
อืม อะ ต่อไปเลยค่ะ อย่างที่บอกว่านักแสดงเรามีทุกรุ่นจริงๆอาเมาโกวิทแล้วบทเป็นใครยังไงคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ ที่แสดงเป็นหมอผีไม่เคยรับเลย
เสียงหล่อมากเลยจริงๆค่ะอา
มันมันลงใหม่
จริงไหมคะหล่อไหมคะเอามีแฟนคลับเสียงอาเมาอยู่นะโอ้
มันมันเจอใหม่ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ ปกติไม่ใช่อย่างนี้หรอกต้องขอแก้ข่าวนิดนึงก่อนนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้โน้ตก็โกง
ว่า
ที่เขาบอกว่าล้วงไปที่ไปเจอกระท้อนห่อไม่ใช่นะครับ
เป็นอะไรคะจริง ๆ แล้ว
ผลเขาบอกตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วไปเจอเงาะเยอรมันครับ
เงาะเยอรมัน เยอรมันมีเงาะด้วยเหรอคะ
เงาะเยอรมันก็เป็นเงาะที่ไม่มีขนเงาะกระป๋องครับ
เงาะกระป๋อง
อะไรของน้ำเมากันวะเนี่ย
ล้วงไปเจอเงาะเยอรมันไม่ได้เจอกระท้อนห่อครับยังไงก็ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าในภาวะอย่างเนี้ยเศรษฐกิจแบบเนี้ยนะครับเพราะว่าสังคมที่มันกำลังเครียดกันแบบเนี้ยเพราะว่าทางออกหนึ่งที่พวกเราจะให้รางวัลกับตัวเองได้ก็คือ หาโอกาสที่จะสนุกแล้วก็มีความสุขกับ งานที่
เราตั้งใจ
ทุกคนตั้งใจทำงาน
ครับ
ออกมาเพื่อให้ทุกคนได้ผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ เพื่อเป็นการช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้ภาพยนตร์ไทยได้คงอยู่คู่ประเทศไทยต่อไป ให้ความตั้งใจของคุณเอ็มคุณไก่ได้บรรลุเป้าหมายได้ทำงานชิ้นต่อๆไปให้ผู้ชมได้ชม แล้วก็ให้ลูกหลานทุกคนได้มีผลงานต่อเนื่องไปอีกนะครับเอ่อก็สนุกครับบทที่ได้รับเป็นผีเป็นหมอผีที่ต้องสู้กับผีตัวนี้
ครับ
อ่าก็โดนหักมุมเหมือนกัน
ค่ะ
โดนโดนไว้เขาหลอกเหมือนกันนะครับอ่าพี่อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก โอเคโอเค
เนี่ยเนี่ยแหละค่ะ
เก็บไว้ในหนัง
นักแสดงกับผู้กำกับเริ่มหลอกกันเองแล้วอย่าพูดนะอย่าบอกนะ
เอาเก็บไว้ในหนัง อันนี้อันนี้ยังส่วนน้อยนะที่เห็นในนักแสดง
ค่ะ
ยังมีโอ้โหเยอะเลยที่ที่ไม่ได้มากัน
เยอะมาก
ตลกตลกก็เยอะมีพวกนักพวงมี
ค่ะ
ยาวลูกหยีมีอะไรนะ
พี่เขมร
เออเอาเอามาเลยมานั่งตรงนี้
อ่าโชว์โชว์ตัวหน่อยค่ะ
เรียกมาเรียกมามานั่งตรงนี้ เออนั่นน่ะจะได้รู้ว่าชั้นตลกมันต่างกันพวกเองต้องนั่งล่างเลยนั่ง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 
อันนี้พี่พี่ยาวนะคะ พี่เขมรเอาหมดเอามาเอาเอามาพูดขนาดนี้แล้ว
นั่งนั่งนั่ง
จะไปดู Ghost Ghost News กันไหมคะ จะไปดู Ghost News ผีฮาคนเฮกันไหมคะอ่าอะมาที่เขาเรียกว่าดาวเด่น ไม่เด่นได้ยังไง เสื้อสีขนาดนั้นนะ
ไม่มีไซส์ค่ะต้องใส่เสื้อตัวเอง
เอออะคุณธรรมชาติดาว TikTok นะคะอย่างที่บอกว่ามาจากหลายวงการจริงนักร้องนักแสดงตลกดาว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
TikTok ก็มาอะในเรื่องธรรมชาติรับบทเป็นใครคะ
คือตอนแรกหนูขอบอกเลยว่าหนูตื่นเต้นมากเพราะปกติเราทำงานอยู่หน้าจอเราถ่ายเองคนเดียวใช่ไหมครับพอได้แบบ
ค่ะ
มีคนติดต่อมาว่าเฮ้ยได้แสดงหนังอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอืมท้าทายความสามารถการแสดงของเราแน่อะไรเงี้ยค่ะ แต่พอมาแบบได้ดูเห็นบทจริงๆอ้าวเล่นเป็น
อ้าว
เล่นเป็นตัวเอง <laughs> ในบทก็คือชื่อธรรมชาติเลย แต่ว่าเราก็จะมีการเปลี่ยนงานนิดนึงจากปกติเราถ่ายแบบคลิปออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าพอมาในหนังในเรื่องเนี่ยเราก็แสดงเป็นหัวหน้านักข่าว
ค่ะ
ทีนี้แหละต้องเราไปทำข่าวเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่งรับรองเลยว่าถ้าเกิดใครได้ดูเนี่ยฉันว่าแบบต้องลุ้นตามอะค่ะเพราะว่าแต่ละฉากแต่ละตอนแต่ละคดีที่เราไปไขกันเนี่ยอุ๊ยยิ่งกว่าโคนันบอกเลย
นี่ ทีมเขาก็ใจร้ายเนาะนักข่าวฝั่งหนึ่งอะเขาเลือกหน้าตาอย่างนี้ นักข่าวฝั่งหนึ่งเลือกหน้าตาแบบนี้ค่ะ เออเราเป็นคู่กัดกันนะในเรื่อง
ใช่เราเป็นคู่กัดกัน แต่ว่า
ในเรื่องเขาอยู่ช่อง
ช่องหนึ่งค่ะช่องหนึ่ง
ช่องหนึ่งดิฉันอยู่ช่องสี่
ใช่เราก็จะแข่งกันทำข่าว
อืม
มันก็เลยเป็นความสนุกของหนังเรื่องนี้ค่ะ
อ่า บรรยากาศทีนี้อยากรู้แล้วค่ะ ว่าบรรยากาศประทับใจยังกันยังไงบ้าง เน็กกับโต้เล่าให้ฟังหน่อย ที่เราไปถ่ายกันเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆในเรื่องเนี่ยโต้กับเน็กเนี่ยเป็นเพื่อนกันเลยเป็นเพื่อนซี้กันอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
ก็ต้องไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดก็เหมือนได้เจออุปสรรคหลาย
อืม
ๆ อย่างด้วยกันอะไรเงี้ย
ความสนุกความสนุกเรื่องความสนุก
ความความสนุกต่างๆ คือมันมันเกิดขึ้นจากอุปสรรคนี่แหละเพราะคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ที่เราต้องเจออะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
แต่ว่าความสนุกคือแบบพวกเราทุกคนนักแสดงทุกคนคือพวกพวกเราสู้กับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสียงหมาเห่าหรืออะไรๆก็ตามเราสู้เราไม่ไม่ยอมอยู่แล้ว
ค่ะ เออ ค่ะ
คือด้วยความที่เนื้อเรื่องของมันเนี่ยมันมีความสนุกสนานสอดแทรกไปในทุกๆฉากอยู่แล้วความสนุกของมันเนี่ยมันก็เลยสนุกจากการที่วิ่งหนีผีด้วยแหละ
ค่ะ วิ่งหนีผีดิฉันอยู่ในฉากค่ะคุณ
ใช่ไหมล่ะ ด้วยกันด้วย
วิ่งกันจนของเขิงหลุดกระจุยกระจายก็ต้องวิ่งต่อเขายังไม่สั่งคัด
ใช่ มันสนุกทั้งการแบบว่าวิ่งหนีผีด้วย สนุกจากการที่เราต้องแบบมาต่อมุกอะไรกันด้วยจากแบบจากพ่อพ่อกำนันอะไรเงี้ย
อ่า
เวลาบทมีเท่านี้
แล้วบางทีพ่อเขาเกิดจะมีมุกขึ้นมานะ
เขามีเพิ่มตลอด ถ่ายในซีนเดียวกันสี่รอบ พ่อมีเพิ่มทุกรอบ
แต่จะทำความเข้าใจนะ เดี๋ยวหาว่าผมไม่เคารพบท ก่อนจะเพิ่มนะปรึกษาผู้กำกับแล้วปรึกษาผู้ช่วยปรึกษาตากล้องปรึกษาหมดนะเดี๋ยวผมแทนที่เขาจะบอกให้เดินมาอย่างนี้นะ
ใช่
ผมบอก ถ้าเดินย้อนมาอย่างนี้ดีกว่าไหม
อ่ะ
อะไรเงี้ยแล้วแต่เราก็ต้องบอกนะ แต่เด็กพวกนี้ไวมาก คนจำไว้นะล้วงตูดผมแรงมากนะ
แล้วแล้วพูดถึงถึงเรื่องฉากที่ที่พ่อหนูพูดถึงเนี่ยไอ้ล้วงตรงล้วงตูดอะไรเนี่ยมันไม่ใช่รอบเดียวนะวันถ่ายเป็นสิบรอบพี่พลก็ล้วงเป็นสิบรอบนะครับ
ค่ะ แล้วโต้ก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดอยู่ในเหตุการณ์ทั้งสิบรอบนั้น
ทั้งสิบรอบ
ก็ยืนดูเขาหลวงกัน
ยืนดูพ่อโน้ตแก้ผ้าเป็นสิบรอบนะวันนั้น
ไม่มันมันมีมันมีผมเข้าเข้าวันแรกซีนแรกอะ
ค่ะ
ซีนแรกอะตรงท่าน้ำเลย ที่พลตกน้ำที่ลูกสาวไปน่ะนะเพิ่งเจอกับพลเจอกันนางเอก วันนั้นวันแรก
ค่ะ
ก็คือไปนั่งรอกันเสร็จแล้วก็ถ่ายวันแรก แสงก็จะไม่ทันน้ำก็จะไม่ได้อะไรสักอย่างเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ก็มาเนี่ย แล้วซีนแรกอะแล้วผู้กำกับเขาไม่รู้ซาดิสอะไรสิบ take ได้มั้ง
ค่ะ
สิบ take ได้มั้ง
ล้วงตูดเนี่ยเหรอคะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไม่ไม่ใช่ แหมยังคนนั้นก็ติดใจนะเพราะใหญ่ใหญ่ฉี่ช้างเดี๋ยวเถอะเสร็จแล้วอะเอาพอ take แรกเนี่ยอะผมกลับชอบแล้วเฮ้ยมันขออีกหน่อยว่ามันไม่เอาเข้าแล้วพอเข้าไปสองผมสิบครั้งผมพูดสิบอย่างจนคนมองหน้าผมแต่เด็กอะเขาไม่พูดเขามองหน้า ผมว่าผมเดาใจเขาว่า มึงเอาไงแน่เอาไงแน่ เออแล้วอยู่ๆเองไม่ต้องหันตูดมาบ้านฉันยังไม่ต้องขี้ห่างกันเจ็ดตำบลสิบหกหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
ไอ้หัวสิบเอ็ดแผลตรงนั้นต่างหากไอ้ไม่รู้ไอ้สัญชาติกันครบแต่ละซีนผมพูดไม่เหมือนกันเลย
แล้วแต่ feel ตอนนั้น
แต่ผลที่สุดแล้ว พอเขาตัดออกมา เขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
นั่นก็คือ
คือที่พลอมยิ้มน้อยที่สุดอะ
นึกว่าเอาซีนแรก
ครับผมไม่อมยิ้มน้อยสุดเขายิ้ม อันนี้เราเข้าใจได้ ใช่ไหมดำดำเพราะโอ้โหว่าจะไม่ให้พูดอยู่แล้วเชิญเชิญนะครับ
เอออ่ะ
เออ
เป็นความสนุกที่เกิดขึ้นระหว่างการถ่ายทำ
สนุกครับ ใช่ แล้วก็ด้วยที่ที่อย่างที่เห็นไปที่ตัวอย่างว่าผีไม่เราไม่ได้มีตัวเดียว เรามีผีอีกตั้งเยอะแยะ
เออ ใช่ใช่ใช่มีผีกระสือมีผีแม่นาคมาพร้อมกับไอ้แดงด้วย
ใช่ ใช่
เออ
มาฝั่งนี้บ้างดีกว่าเขาก็มีดรามงดราม่าของเขาด้วยในเรื่อง
อ่าอ่ายังไงยังไง คุณดูเป็นสายดราม่าเนาะในเรื่องเป็นเหมือนเป็นความดราม่าของเรื่องอะ
ผมว่าผมว่าผมกวนตีนซะส่วนใหญ่ด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆดิ
อ่า
มีมีฉากหนึ่งที่เล่น ๆ ไปแล้วพี่พลพี่พลบอกว่าเนี่ยถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าเป็นคู่อริพี่จริงๆนี่พี่ต่อยได้เลยนะเนี่ย
ค่ะ เออแสดงว่าคุณเล่นดี เขาถึงหมั่นไส้ได้ถึงขนาดนั้น
ผมว่ามันเป็น inner ของผมจริง ๆ มากกว่านะครับผมก็
ใช่ครับทำหน้าทำตาคือแบบโอ้โห
ยียวนนี้เหรอ
หมั่นไส้มาก
ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผมว่ามันมีครบรถแน่นอนครับ
เออ ไปดูไปดูเน็กเป็นตัวจริงในภาพยนตร์กันค่ะ
ครับผม
อืม อ่ะพลกับขวัญข้าวล่ะคะ มีประทับใจฉากไหนไหมเขาพลห้ามตอบว่าฉากล้วงก้นพ่อกำนัน
ไม่คือคือผมเป็นเด็กวัดใช่ไหมต้องอยู่กับหลวงพ่อค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
location ที่ไปถ่ายทำเนี่ยก็จะส่วนมากจะเป็นเป็นวัด แล้ววัดนี่นะฮะไม่ใช่วัดแบบแบบดูแบบธรรมดาคือมีความขลังมาก
ค่ะ ค่ะ
คือผมไปถึงผมจุดธูปไหว้ก่อนเลยผมกลัวนะที่จะแบบว่าต้องไปสถานที่อะไรแบบนี้นะ
เออ เออหนังเรื่องแรกก็เป็นหนังผีแล้วเนาะ
ใช่ใช่แต่เราต้องเล่นตลกในวัดอะไรเงี้ยก็ต้องขอขอขอที่เขาก่อนอะไรเงี้ยอืม
อืมอืมอืมอ่ะน้องขวัญข้าวล่ะคะ ความประทับใจในเรื่องนี้มียังไงบ้าง
ก็หนูชอบ อ่าถ้าเป็นซีนที่ชอบที่สุดชอบตอนถีบพี่พ้นตกน้ำ
มัน inner มันยังไงคะ หนูพูดดีๆนะลูกแฟนคลับพี่ก็อยู่ตรงนั้นแบบ
ขอโทษนะคะ
มันเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็มันก็ไม่ได้ถีบจริงนะ ไม่ได้ถีบจริง
ไม่ได้ถีบจริงนะคะ แฟนคลับคน
แต่ภาพนิ่งผมแบบอย่างนี้เลยนะ
น้องเขาตัวนิดเดียวเขาจะไปแรงเยอะอะไรขนาดนั้นทำไมถึงชอบฉากนี้คะ
ก็มัน ก็ก็คือแบบพี่พลน่ะตอนอยู่ในอ่าในกองอะค่ะเขาก็จะชอบแกล้งชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหนูก็หมั่นไส้
อืม เอาคืนนั่นเอง
นี่ เห็นไหมบอกแล้วเอา inner ตัวเองล้วนๆ
เออ เป็นการเอาคืน แล้วก็มันคือมันได้มี action เนาะ
ค่ะ
เออได้มี action มากขึ้น อ่ะทางนั้นบ้าง ทางพ่อกำเราควรถามพ่อกำนันไหมคะว่าชอบฉากไหน
ถามมิตรา
พ่อกำนันน่าจะพูดไปหมดแล้วมั้งครับ
แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุด ผมชอบแฟนคลับของโตโต้แล้วก็
น้องพลน้องพล
น้องพลทั้งคู่เลย อาหารการกินคุณดูแลพวกเราดีมาก